สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างชัยศรีโนนขี้ควง จะพาเด็กๆทำจิตอาสาเก็บขยะรอบบริเวณโรงเรียนค่ะ ไปลูก เดี๋ยวถังไปเก็บขยะกัน เอาปีนนะ มา น้องปีนมาลูก เก็บขยะนี่ เก็บขยะ
คุณแม่ ไปตรงโน้นเลย คุณฟีน เห็นไหม ขยะเต็มเลย
เก็บมา คุณครูจะถือให้เอง ไปเก็บ เด็กๆมาเก็บช่วยกันเร็วๆ ช่วยกันลูก ช่วยกันลูก ช่วยกัน เก็บ เก็บมา มาใส่ถังขยะกับคุณครูเร็ว มาลูก เก็บมาใส่ถังขยะกันเร็ว มา มาเลยค่ะ จ้า มาลูก มา อย่าไปเล่นกับสกปรก มาเก็บขยะก่อน มา